ซื้อของใน Shopee ดูยังไงไม่ให้โดนหลอกและราคาคุ้มค่าครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลังห้องอบรมนะครับสำหรับ EP นี้ครับเราจะมาสอนการเข้าไปเลือกซื้อสินค้าใน e-commerce เจ้าดังครับ วันนี้ขออนุญาตเลือกใช้เป็นแอป Shopee นะครับ คลิปนี้ไม่ได้รับการโฆษณาหรือสนับสนุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นก็รับฟังรับชมกันอย่างสบายใจได้เลยนะครับ ในการเลือกซื้อของใน Shopee Lazada เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในคนยุคปัจจุบันนะครับ ผมจะเข้าไปในแอปนะครับ พอเข้ามาในแอปเราก็จะเจอหน้าตาหน้าแอปลักษณะแบบนี้นะครับ ก็สามารถเลื่อนหาสินค้าต่างๆ ก็จะมีสินค้าแนะนำ flash sale โปรโมชั่นต่างๆโผล่ขึ้นมาเยอะแยะมากมาย กระบวนการทั่วไปนะครับ ที่ถ้าเรามีสินค้าที่อยากได้อยู่แล้ว เราก็จะมาที่ช่องด้านบนตรงช่องรูปค้นหานะครับ แว่นขยายตรงนี้ สมมุติว่าผมอยากได้หม้อทอดนะครับ ผมก็จะพิมพ์คำว่าหม้อทอดครับ หม้อทอด จากนั้นกดค้นหาครับ ก็จะมีรายการหม้อทอดแสดงขึ้นมาเต็มไปหมดเลยครับ ทั้งราคาถูกอย่างในตัวอย่างนี้ 899 ก็มี 879 ก็มี 280 ก็มี 1,000 ก็มี 700 ก็มี มีหลากหลายราคาเต็มไปหมดเลยครับ วิธีการเลือกดูนะครับ ขั้นแรกถ้าเรามีรุ่นในใจ หลังจากคำว่าหม้อทอดเราก็ใส่ชื่อรุ่นใส่ยี่ห้อเข้าไปได้เลย นั่นคือหลักการถ้าเรามีชื่อรุ่นมียี่ห้อในใจนะครับ สมมุติว่าผมอยากได้เป็นหม้อทอด Philips แล้วกันนะครับ หม้อทอดไร้น้ำมันของ Philips ผมยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าใบที่ผมอยากได้คือใบนี้ครับ HD 9200ผมสมมตินะครับ HD 9200 ค้นหาครับ ก็จะมีหม้อทอด HD 9200 โผล่ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยครับ เห็นไหมครับ ครับ คราวนี้ในการเลือกซื้อแต่ละครั้งแน่นอนครับ ทุกคนดูราคาเป็นอยู่แล้ว นี่คือราคาที่แต่ละเจ้าขายนะครับ บางอย่างมันก็คัดกรองออกมาให้ผิดรุ่นนะครับ อันนี้ก็คือไม่ใช่รุ่นที่อยากได้นะครับ เป็นรุ่นอื่น รุ่นที่เราอยากได้ราคาตกอยู่ประมาณ 2,190 บางเจ้า 2,290 วิธีการดูอย่างที่1ครับ ราคาก็คือในช่องตรงนี้ เราสามารถดูราคาได้ครับว่าราคาแต่ละร้านที่ขายอยู่ในนี้ราคาสูงหรือต่ำแตกต่างกันยังไง นั่นคืออย่างที่1ซึ่งตัวนี้ทุกคนน่าจะดูเป็นอยู่แล้ว ถัดมาครับ ถ้าไม่อยากโดนหลอกครับ อันนี้บังเอิญเป็นสินค้าที่เป็นที่นิยม และมียี่ห้อพอสมควรก็เลยอาจจะโดนหลอกได้ยากหน่อย คือดูตรงนี้ครับ เห็นตรงนี้ไหมครับคำว่ามอ คำว่ามอตรงนี้คือมาจาก Shopee Mall ครับ หมายถ้าร้านใดมีคำว่ามออยู่ตรงมุมบนซ้ายแบบนี้ เช่นร้านนี้ ตรงที่เมาส์ผมชี้นะครับ หรือร้านด้านบน 2 ร้านนี้หรือเลื่อนลงมาหน่อยก็จะเป็นร้านด้านล่างตัวนี้นะครับที่มีคำว่ามออยู่ตรงนี้ ถ้าร้านใดมีคำว่ามอหมายความว่าเป็นร้าน Official Brand ครับแปลเป็นไทยก็คือเหมือนร้านเจ้าของแบรนด์มาเปิดร้านใน Shopee เองครับเช่นผมจาก Philips ก็เป็น Philips มาเปิดแบรนด์เองหรือจาก Lotus ก็เป็น Lotus มาเปิดร้านใน Shopee เองหรือเป็น Banana IT ก็เป็น Banana IT มาเปิดร้านเองหรือเป็น Samsung ก็จะเป็น Samsung มาเปิดร้านเองพวกร้านลักษณะเหล่านี้จะมีคำว่ามอแปะอยู่มุมบนซ้ายของสินค้าของเขาทุกอันครับ ดังนั้นถ้าคุณซื้อร้านค้าที่มีคำว่ามอก็ สบายใจได้ว่าไม่โดนสินค้าหลอกลวงผิดรุ่นแน่นอนครับ อันนี้คือประเด็นที่1นะครับคำว่ามอตรงนี้แสดงถึงร้านค้าที่ เป็น ร้าน Official จากเจ้าของแบรนด์มาตั้งเอง นอกจากตรงนี้ครับส่วนที่2ที่ดูได้คือเป็นแบบนี้ครับเห็นไหมครับร้านแนะนำของ Shopee ครับ ร้านแนะนำนี้อาจจะเป็นผู้คนหรือร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆครับมาตั้งขายของใน Shopee และเขาได้ร้านแนะนำตัวนี้ก็สามารถไว้ใจได้เช่นกันครับไว้ใจได้ระดับหนึ่งเพราะอย่างนี้ครับ การที่ร้านค้าร้านหนึ่งจะได้ร้านค้าแนะนำเนี่ยเขาต้องสามารถมียอดขายที่สูงในระดับหนึ่ง สูงในระดับหนึ่งเช่นร้านนี้ต้องขายได้เกิน 30,000 บาทต่อเดือนมีคนมาซื้อของในร้านเขาเกิน100คน และมีอัตราการส่งของที่ไม่โกงน้อยกว่า 10% มีดาวรีวิวร้านเกิน4ดาวครึ่งลักษณะแบบนี้เขาก็จะมีเกณฑ์ของ Shopee เขาที่จะปรับเปลี่ยนเพื่อการันตีร้านค้าว่าร้านนี้มีความน่าเชื่อถือ ซึ่งร้านเหล่านี้อาจจะเป็นบุคคลธรรมดาหรืออาจจะเป็นร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าในจังหวัดต่างๆหรืออาจจะเป็นผู้ค้าผู้ขายที่ทำตัวดีจน Shopee ให้รางวัลเป็น คำว่าร้านแนะนำแบบนี้ตัวนี้ก็พอไว้ใจได้ระดับหนึ่งนี่คือส่วนที่2ครับส่วน Shopee Mall ก็ได้ร้านแนะนำก็ได้ร้านเหล่านี้จะ มีความ น่าไว้ใจสูงกว่าร้านอื่นๆที่ไม่มีสติกเกอร์อะไรเลยแบบนี้ จุดที่3ครับ ขายได้กี่ชิ้นตรงนี้ครับ ขายได้กี่ชิ้น ถ้ามีจำนวนการขายได้เยอะๆเราก็จะไว้ใจได้ระดับหนึ่งว่าอย่างน้อยๆร้านนี้เขาขายมาตั้งหลายร้อยหลายพันชิ้นแล้วเขาคงไม่คดโกงกับเราหรอกเราก็สามารถดูตรงนี้ได้ด้วยนะครับขายได้เท่าไหร่และ ได้ดาวกี่ดาว ดาวเยอะดาวน้อยก็คือความพึงพอใจของ ลูกค้าที่เคยซื้อไปก็จะสามารถมาให้ดาวได้ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างแค่2ร้านนี้นะครับที่เข้าตา เช่นร้าน Official 2,290 ร้านค้าแนะนำ 2,190 ถ้าถามผมว่าแล้วอย่างนี้จะควรซื้อร้านไหนดี ผมก็บอกตามตรงว่าแต่ละคนรับความเสี่ยงและมีจุดตัดสินใจไม่เหมือนกัน เราก็ต้อง ใช้วิจารณญาณของเราตัดสินใจกันต่อเอง ผมยกตัวอย่างผมจะเข้าร้านทางขวามือนะครับ ที่เป็น Official ร้านมอเนี่ยครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ร้านนี้ 2,290 เราสามารถเลื่อนลงมานิดนึงครับ ก่อนจะซื้อมาอ่านคอมเมนต์ชาวบ้านเขาก่อนว่า อ๋อ คนชมเยอะหรือคนตำหนิเยอะ หรือคนบ่นอะไรไหม ส่งของดีไหมแพ็คของดีไหมส่งเร็วไหมเราก็มาอ่านในนี้ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ ย้อนออกมานิดนึงมาอ่านอีกร้านหนึ่งด้วยร้านที่เรากำลังตัดสินใจอยู่ที่เป็นร้านแนะนำร้านที่2ณที่นี้สมมุติว่าผมกำลังลังเลระหว่าง2ร้านนี้ ผมก็ดูก่อนครับ ร้านนี้มีคนชมเยอะไหมอะไรเยอะไหม และที่สำคัญก่อนซื้ออย่าลืมอ่านตรงนี้นะครับ รายละเอียดสินค้าทั้งหมดในนี้ ก็ผมใช้คำว่า ถ้าไม่เหนือบากกว่าแรงเกินไปอยากให้อ่านให้ละเอียด ในนี้จะมีทั้งรายละเอียดการรับประกันอะไรต่างๆ อยู่ในนี้เต็มไปหมด ก็อยากให้อ่านให้ละเอียดจนเป็นนิสัยนะครับ อาจจะเสียเวลานิดนึง แต่พอเราอ่านเก่งๆแล้วมันจะเร็วมาก พอเราอ่านทั้งหมดนี้แล้ว ไม่ว่าชื่อร้านจะเป็นชื่ออะไร ท่านก็สามารถเลือกร้านค้าที่ท่านมั่นใจได้เลย ก็จะเป็น หลักๆ ก็จะมี 4 ประเด็นนะครับ ที่จะให้สังเกตหนึ่งครับ ก็คือตรงนี้ มุมบนซ้ายของภาพว่าเป็น Shopee Mall หรือเป็นร้านแนะนำหรือเปล่า อันนี้ก็ดูได้ 2 ครับ ดู จำนวนขายได้เท่าไหร่ มีคนซื้อเยอะหรือเปล่า 3 ครับ อาจจะดูดาวรวมๆเลยครับ ร้านนี้ดาวเยอะดาวน้อย 4 ครับ อาจจะมาเลื่อนดูอ่านคอมเมนต์ลึกๆแบบนี้ และที่สำคัญสุดท้าย ที่ลืมไม่ได้สำหรับถ้าใครทำเก่งแล้วนะครับ แต่ละร้านค้าก็จะมีโค้ดลดมีโปรโมชั่นส่งเสริมการขายที่ซับซ้อนอีก ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวจะมาสอนในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับการหาโปรโมชั่น หาโค้ด หาราคาส่วนลดต่างๆ ที่จะมาลดราคาสินค้าของเราในแอป Shopee นะครับ ก็อันนี้เป็นเบื้องต้นประกอบการตัดสินใจของทุกคนนะครับ ก่อนที่จะเลือกซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ ไม่ว่ายังไงการซื้อของออนไลน์ก็จะเป็นเทรนด์ก็จะเป็นสิ่งพื้นฐาน เหมือนกับเราใช้โทรศัพท์มือถือ เหมือนกับเราใช้อินเทอร์เน็ต เหมือนกับเราใช้ Facebook มันก็คือการซื้อของออนไลน์นี่แหละครับ ก็อยากให้ทุกคนใช้กันอย่างปลอดภัยและมีสติ อ่านเยอะๆ ดูหลักเกณฑ์หลักการที่น่าเชื่อถือแล้วตัดสินใจซื้อด้วยความมั่นใจครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe Channel Seemywish ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ